ระวัง3กลโกงที่ตัวแทน จะมาหลอกคุณ ผมเข้าใจนะครับว่าการที่คุณซื้อประกันชีวิตเนี่ยเพราะว่าคุณต้องการปกป้องคุ้มครองคนที่คุณรักจากปัญหาทางด้านการเงินถ้าเกิดว่าผู้หารายได้ต้องจากไปก่อนนะครับแต่อย่างว่าแหละครับในสังคมเรานะครับเห็นแล้วครับว่ามีทั้งคนดีและคนเลวครับไม่เว้นแม้แต่วงการประกันชีวิตก็มีทั้งตัวแทนที่ดีนะครับแล้วก็ตัวแทนที่แฝงมาในคราบมิจฉาชีพวันนี้ครับผมจะมาแฉ3กลโกงของตัวแทนมิจฉาชีพครับมาดูความข้อที่1ครับก็คือใช้ช่องโหว่ของลูกค้าครับก็คือความไว้ใจนั่นเองคุณทราบไหมครับว่าลูกค้า90%ครับไม่เคยอ่านกรมธรรม์ที่ตัวเองซื้อไปครับนี่เป็นช่องโหว่สำคัญมากๆครับที่ตัวแทนเหล่านี้นะครับใช้เป็นช่องทางในการที่จะมาหลอกคุณนะครับวิธีการนะครับก็คือเขาจะทำข้อเสนอครับมีตัวเลขมีผลประโยชน์เยอะแยะไปหมดนะครับเพียงแต่ว่าข้อเสนอนั้นเป็นข้อเสนอปลอมครับปลอมแม้กระทั่งตัวเลขปลอมแม้กระทั่งผลประโยชน์ต่างๆนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อจูงใจให้ลูกค้านะครับซื้อประกันชีวิตเมื่อลูกค้านะครับเห็นตัวเลขเห็นผลประโยชน์ในข้อเสนอปลอมครับโอ้โหมันจูงใจมากครับตกลงซื้อครับแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยผลที่ตามมาคืออะไรครับสมมติว่าเราซื้อทุนประกัน5 ล้านบอกจะได้เงินปันผลเท่านั้นเท่านี้แต่ปรากฏว่าพอครบสัญญาจริงๆเนี่ยอาจจะได้เงินไม่ถึง5 ล้านหรือว่าเงินปันผลไม่เป็นไปตามที่เขาทำมาในข้อเสนอนะครับแต่ถามว่ากว่าถึงตอนนั้น10 ปี 15 ปีตัวแทนไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับดังนั้นครับวิธีการแก้ไขก็คือเมื่อตัวแทนมามอบกรมธรรม์ให้คุณนะครับเขาจะมีเอกสารใบหนึ่งมาด้วยครับเรียกว่าใบฟรีลุกครับถ้าไม่มีมานะครับต้องเรียกจากตัวแทนครับเพราะว่าตัวแทนหลายๆคนนะครับเซ็นแทนลูกค้าครับเพราะว่าอะไรครับถ้าลูกค้าไม่เซ็นนะครับคอมมิชชั่นไม่ออกนะครับแต่ว่า free look เนี่ยนะครับเป็นเอกสารที่คิดขึ้นมาเพื่อปกป้องประโยชน์ลูกค้าครับดังนั้นเมื่อตัวแทนเอากรมธรรม์มาส่งนะครับบอกว่าโอเคน้องพี่ยังไม่เซ็น free look พี่ขอเวลาสัก 2-3 วันแล้วคุณก็ให้ตัวแทนกลับไปก่อนจากนั้นคุณเอากรมธรรม์อันนี้แหละครับมานั่งอ่านก่อนเสร็จแล้วครับไปที่ customer service ของบริษัทก็ได้หรือจะโทรศัพท์ไปก็ได้แล้วเช็คดูเลยครับว่าผลประโยชน์ตามข้อเสนอที่ตัวแทนเอามาให้เนี่ยกับผลประโยชน์ในกรมธรรม์ตรงกันไหมถ้าไม่ตรงกันนะครับผมบอกเลยครับมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าคุณจะถูกหลอกครับอ่ะมาดูความข้อที่2ครับก็คือการเอาเงินลูกค้าไปใช้ครับอันนี้ก็เหมือนกับข้อแรกครับคือใช้ช่องโหว่ที่ลูกค้าไว้ใจนั่นแหละครับแล้วคุณรู้ไหมครับว่าส่วนใหญ่ตัวแทนที่โกงลูกค้าประเภทนี้ก็เป็นคนที่รู้จักมักจีคนสนิทด้วยครับเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไว้ใจคนที่สนิทสนิทกันถูกไหมคนที่ไม่ค่อยสนิทเราก็จะระแวดระวังนะครับวิธีการของเขานะครับก็คือตัวแทนประเภทนี้นะครับจะมาเก็บเงินลูกค้าครับเสร็จแล้วก็เก็บเป็นเงินสดแต่ว่าเขา ไม่เอาเข้าบริษัทครับอาศัยช่องโหว่ก็คือความไว้ใจที่ลูกค้ามีให้เสร็จแล้วพอเกิดเหตุขึ้นมาครับลูกค้าเจ็บป่วยครับโทรไปที่บริษัทบอกต้องการเบิกเคลมก็บอกเบิกไม่ได้ครับไม่ได้จ่ายเบี้ยมานานแล้วเพราะว่าตัวแทนเก็บเงินแล้วไม่ส่งเข้าบริษัทส่งผลให้เขาเบิกเคลมไม่ได้นะครับเสียทั้งเบี้ยประกันที่ตัวแทนโกงไปเสียทั้งค่ารักษาพยาบาลที่ต้องจ่ายเองนะครับดังนั้นนะครับวิธีการป้องกันในเรื่องนี้นะครับฟังดีๆครับอย่าให้เงินสดตัวแทนเด็ดขาดครับดังนั้นวิธีการที่คุณจะจ่ายเบี้ยประกันมีหลายวิธีครับถ้าเป็นเบี้ยประกันปีแรกผมแนะนำให้โอนเงินครับนี่มันยุคมิเลเนียมแล้วนะครับ 2020 ครับคุณโอนเงินผ่านบัญชีบริษัทครับโอนทาง cyber banking ต่างๆมีเยอะแยะมากมายนะครับหรือข้อ2นะครับถ้าเขาอนุญาตให้คุณจ่ายบัตรเครดิตคุณก็จ่ายบัตรเครดิตครับในกรณีที่เป็นเบี้ยประกันปีต่ออายุเนี่ยทางบริษัทก็จะมีใบแจ้งหนี้นะครับหรือว่าใบเตือนการชำระเบี้ยประกันภัยมานะครับคุณก็สามารถเอาใบนี้นะครับไปจ่ายที่เคาน์เตอร์ก็ได้หรือว่าจะโอนเงินเข้าบริษัทเหมือนปีแรกก็ได้หรือจะไปตัดบัตรเครดิตที่เคาน์เตอร์บริษัทก็ทำได้เช่นเดียวกันครับเท่านี้ครับคุณจะป้องกันพิษภัยจากตัวแทนที่เอาเงินคุณไปใช้ครับ มาดูกลโกงข้อที่3กันครับก็คือตัวแทนนะครับอยากจะขายใหม่อยากจะได้ผลงานใหม่อยากจะได้คอมมิชชั่นใหม่ครับเลยบอกให้ลูกค้าปิดกรมธรรม์เก่าแล้วมาซื้อกรมธรรม์ใหม่กับเขาครับอันนี้นะครับถือว่าเป็นการผิดจรรยาบรรณด้วยนะครับแล้วส่งผลเสียต่อลูกค้าครับเพราะอะไรครับมาเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับวันนี้เนี่ยสมมุติว่าคุณทำประกันตอนอายุ30กับตอนอายุ50เนี่ยแบบประกันประเภทเดียวกันแต่จ่ายเบี้ยไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าความเสี่ยงสูงครับแล้วอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่ากรมธรรม์ของคุณเนี่ยจ่ายมาแล้ว10ปี15ปีอีกไม่กี่ปีจะครบสัญญาแล้วเนี่ยเกิดคุณปิดกรมธรรม์ไปก่อนนะครับคุณเสียประโยชน์มหาศาลแล้วในบางครั้งลูกค้าบางคนเนี่ยนะสุขภาพเขาไม่เหมือนเดิมแล้ววันนี้ถ้าเกิดเขามาเปิดกรมธรรม์ใหม่เขาอาจจะต้องจ่ายเบี้ยประกันเพิ่มครับเนื่องจากปัญหาสุขภาพดังนั้นครับวิธีการป้องกันนะครับอย่ายอมให้ตัวแทนปิดกรมธรรม์ของคุณครับ และนั่นก็คือตัวอย่าง 3 กลโกงครับที่ตัวแทนในคราบมิจฉาชีพใช้กันบ่อยๆนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับยิ่งในสภาวะเศรษฐกิจที่แย่ลงแบบนี้นะครับมิจฉาชีพก็จะคิดค้นนะครับกลโกงใหม่ๆขึ้นมานะครับดังนั้นถ้าคุณไม่อยากถูกหลอกครับติดตามผมได้ที่นี่ผมเจฟชัยพัฒน์พี่ชื่อเจฟ